เคนะครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับผม DevilSkyveR ผมตอนนี้ก็มาอยู่กันในเกม ARK Survival Evolved นะผม โอเคฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำอะไรไม่รู้นะฮะ โอเคฮะ ช่างมันดีกว่า วันนี้ก็คงอาจจะต้องสร้างบ้านอยู่นี่นะครับ ส่วนไอ้สไปโนเกก็ยืนอยู่เฉยๆอยู่นี่นะ เดี๋ยวเรามา เอ้ย ไม่ใช่สร้างบ้านสิ เราต้องทำเป็น Fabricator ก่อน เดี๋ยว เอ่อ ในไหนวะ เอาอยู่ในไหนวะ อยู่อีกอันเลย นี่ โอเค แล้วก็คงอาจจะจับสัตว์เพิ่มอีกสักนิดหน่อยนะครับ โอเค อ่ะ ไป แล้วก็ครับเป็น Fabricator อยู่ไหนจ๊ะ เอาขาดอะไรอ่ะ Spark Powder อ๋อ นี่นี่นี่ Spark Powder มา ส่วนพวกของเหล็กนี่เดี๋ยวเราค่อยทำกันดีกว่า เพราะว่าเหล็กตอนนี้คือยังน้อยอยู่ ครับ ส่วนหลังคาบ้านก็เดี๋ยวค่อยต่อเติมเข้าไปแล้วกัน แต่คงยังไม่ใช่ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราเอาน้ำมัน น้ำ น้ำ น้ำมันอยู่ในนี้ พิมพ์ออยน่าจะเจอง่ายกว่า โอเค ออย แล้วก็เอาหนัง หนังในออกซาเรียน่าจะมีอยู่มั้ง ออกซาเรีย แล้วก็ เอ่อ ไม่ได้ ไม่ได้เตรียมของไว้ด้วยสิ ในนี้มีเหล็กเยอะสุดเนาะ งั้นเดี๋ยวเอา อันนี้ออกมา เอาอันนี้ออกมาด้วย แล้วก็ใส่เป็นน้ำมันกับหนัง หนังมีห้าพันเลยเหรอ อ๋อ อยู่นี่ มีเกินห้าพันนะฮะ ก็เอาเหล็กใส่ไป เอาเหล็กนี้เข้ามา โอเค ที่เหลือก็มารอ ในขณะที่เรารอกันอยู่นั้น เราก็จะไปหาอะไรจับกันดีกว่า เออ เอา เอาเหล็กใส่นี่ดีกว่า เดี๋ยวเราไปหาอะไรจับกันดีกว่าฮะ สำหรับ part นี้ เราจับตัวอะไรดี เดี๋ยวเอาตัวอะไรไปดีกว่า เอาดีกว่าดีไหมเปโตโล เอาเปโตโลไปดีกว่า เดี๋ยว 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 เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์ก่อน ในนี้บน บนนกใช้ได้วะ โอ้ สวย ใช้ได้ และ และธนูอะ เย็ดเข้ แต่หันหลังไม่ได้นะ เดี๋ยวเราไปจับเป็นอะไรดีอะ เดี๋ยวในตัวเรามีอะไรบ้างเหอะ ถ้าเราจะไปจับ เรามีเบอร์รี่ม่วงอยู่สองเม็ด <sighs> คุ้มไหมเนี่ย เดี๋ยวกลับมาเอานี่ดีกว่า เอาในตัวพวกนี้น่าจะมี นี่ใส่ไป แล้วก็ในตัวเรามีพวกยาป่ะวะ ยายา ไม่มียา ไม่มียาลด เดี๋ยวยาลดค่าอาหารมันใช้อะไรบ้างอะ โอ้โห ใช้เบอร์รี่หลากสีมาก นี้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวใช้อะไรบ้างเนี่ย เบอร์รี่เหลือง ฟ้าดำ ขาว เบอร์รี่ดำ เหมือนเราจะไม่มีแฮะ มีอยู่ ครับมาสักห้าสิบดีกว่า ครับนานอยู่นี่อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนแถวนี้มีอะไรให้จับ แอนดิวซาคัส มันผสมพันธุ์กันได้ปะวะ ไม่อยากลอง เออ นี่ใช่คามาลาป่ะจ๊ะ คามาลา โอเค ห้าสิบหก ยี่สิบ มันคงต้องเอาตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องหันหัวไปให้ตรงกับมัน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ไอ้นี่ผิดอันเซตผิดที่ต้องอันนี้ เออมันทำไมไม่นิ่งให้กูเลยวะ เดี๋ยวมันมันอยู่แถบนู้น บังคับยากดีจัง เดี๋ยว มันไม่ยืนนิ่งๆให้กูอะนกเราก็บินไวอยู่ด้วย อ่ะ ยิงโดนนกเหรอหรือเปล่า อุ้ยเชี่ยดีนะถ้าถ้าโดนนกมีตายห่า ล่วงนกตาย กูยิงแบบธรรมดาดีกว่า โอเคอ่ะ อ่าไม่ถึงอ่ะ ค่าสลบลงปะวะ เดี๋ยวต้องเอ่ออุ้ย อุ้ยฟาดโดนฟาดโดน เดี๋ยวเราต้องเก็บของ ดูดิ โอ้ค่าสลบลงไวเอ้ยไอ้มด มีไม้ปะวะ เดี๋ยวเราจับเวลสี่สี่อ่ะ โอ้ยมดหัวควายแมลงปอ เฮ้ย ยังกด double อีก มานี่งั้นมานี่ดีกว่า ว่าถ้ามาจับตรงนี้น่าจะง่ายกว่าเยอะเลย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังใคร อีทีโอซอรัสจะกัดกู What the fuck เฮ้ยอ่ามันเล็งยากจังวะ โดนปะ ไม่โดน ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ เมื่อกี้ยังกลัวกูอยู่เลยไปไหนจ๊ะ อ้าวไม่โดน เรียบร้อยคามาราซอรัส ยืนหลับอย่างนี้เลย อ๋อใส่ไปแค่ยี่สิบขวด เบอร์รี่ม่วงอยู่ไหนวะเนี่ย เบอร์รี่ม่วงเฮียอ้าวอยู่นี่ อะไร มากินไหมเบอร์รี่ม่วงกินนี่หว่า โอ้โหขนาดใช้แค่ เรา speed ไปเท่าไหร่เองเนี่ย กินขนาดนี้เลยเหรอ อ่ะเรามาดูงานคามาลาดิ อ่ะ เดี๋ยวบอกว่าคามาลาใช้สมิธตี้ครับอะ อะ อ๋อใช้อันนี้ใช้แทน saddle ได้เลยเหรอ งั้นมันใช้ไม้ ไฟเบอร์แล้วก็หนัง หนังในตัวเรา งั้นไม่ต้องตัวเราดีกว่าในตัวหมาดีกว่า หมาอยู่ไหนอยู่ไหนจ้านี่ไง แล้วก็ไฟเบอร์ไม้ แล้วก็ คามาลา เอาก็ใส่ก็ขี่ได้เลยนี่หว่า อ้าวทำไมขี่ง่ายอย่างเงี้ย เอาแล้วที่กูคามาคือเพื่ออะไร อ๋อมาใส่ saddle ใส่เป็น armor ดูที่ตัวมึงฟาร์มอะไรได้มั่ง ทุบ กระทืบไม่มีอะไร คลิกซ้ายอะ คลิกซ้ายกระทืบคลิกขวา ทำอะไร อ๋อ เตะได้ โอเคตัวนี้ไม่มีอะไรวะ จับไปแล้วก็ไปหาตัวอะไรเล่นดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลองมาดูแถบเกราะเกราะเราไปดูแถบเกราะของนู้นดีกว่าเผื่อมีตัวอะไรน่าจับ มอนโตซอรัสนี่ก็ได้เฮ้ย เวสโกลัส นกยักษ์ก็อยากจับนะแต่คือมันอยู่ตรงทะเลว่ะ ลุ้นดีกว่า ไม่ถึงว่ะ ไม่โดนอย่างเงี้ย ไม่โดนอย่างเงี้ย อ่ะ ไม่โดน เดี๋ยวก่อนนะกูยิงติดนกกูปะเนี่ย เอาโดนละ เออบินขึ้นไปนู้นบินขึ้นไปนู้น วิถีใหม่ อ้าว ไม่ต้องเล็งอันนี้ไม่ต้องกดค้างนี่หว่า ยิงดัก ไม่โดน โอ้ระยะเผาขนงี้ยังไม่โดนอีกเหรอ เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ กูยิงไม่โดนเลยเกมมันบั๊กเนี่ยอ๋อไม่ได้บั๊กนะ โอ้ยอย่าไปทางโน้นสิ เออเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวแค่มึงเลี้ยวกลับมา ไหนกันวะ โอ้เลี้ยวทางโน้นนี่ เออดีแล้วเลี้ยวไปทางโน้นนะดีแล้วเยี่ยม เยี่ยมยุทธฉลุย สองนัดแล้วเว้ย ว้าล่วง เฮ้ยในตัวมีเนื้อน่องมันเนี่ย เออมีอยู่ เรียบร้อยก็ตะโกนรัด ออกมาเดี๋ยวมึงตายเผื่อ นี่ตัวอะไร Not tameable โอเคงั้นกูก็ไม่ไม่จับ ทันปะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมัน เดี๋ยวต้องปรับพาสซีฟให้หมดด้วย ต้องไปเอาน้ำมันก่อน เสร็จยังอ่ะไม่โถ น้ำมันไม่ใช่อันนี้ เฮ้ยได้ร้อยว่ะ นี่ใส่ไป เทิร์นออน มาดูซิมีอะไรสร้างได้มั่ง อิเล็กทรอนิกส์ไข่อิเล็กทรอนิกส์อ๋อก็ขาดเป็น silica pearl silica pearl เหมือนใน นี่น่าจะมีเพราะว่าไปฟาร์มจากไอ้ตัวอื่น ในนี่ก็น่าจะมีมั้ง มีวะ สีลิ ไม่มี นี่น่าไม่น่าจะมีเพราะมันไม่ใช่ตัวกินเนื้อในนี้น่าจะมีมั้ง มีไหม ไม่มีซิลิก้า งั้นถ้าเราลงไปฟาร์ม มันจะเสี่ยงไปปะวะ เจอไทโลไบต์หนึ่งตัว นี่ตัวแบบ หมดยังวะ หมดแล้วเหรอ นี่ดูป่ะ เหมือนปลานี่มาพยายามจะขึ้นบก นี่คือปลา โอ้ถ้าจับง่ายขนาดนี้ก็เอาเลยสิ เฮ้ยอุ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 ้ย อ้าวมันจับพาสซีฟนี่หว่า แย่จังงั้นไปไกลๆกันดีกว่า มันได้ลืมเรา ว้า แต่พาสซีฟไม่บอก หรือกูไม่ได้ดูก็ไม่รู้ หายโกรธยังจ๊ะ จะหายโกรธแล้วมั้ง อะไร ไม่เป็นปลาที่ขึ้นบกได้ มันต้องการอะไรมันต้องการตัว มันจะไปไหนอ่ะคือคือคือประเด็นมึงจะไปไหน ไม่สามารถเทมได้ น่าจะหมายถึงว่ามันน่าจะอยู่บนบกมันเลยเทมไม่ได้ แล้วกูทำไงให้มึงลงไปในในทะเลคลีบไหม ให้คีบขึ้นมาเลยปะ ไปไปลงทะเลไปกูจะจับมึง ลงไป โอ้ยโว้ย ไอ้ร้อย เฮ้ยมีแมงป่องทะเลยักษ์เกิด ไอ้ตัวนี้มันอะไรของมันกันวะจับแบบ เค โอ ใช้เนื้อโอเคธรรมดาได้ กูจะรออะไรล่ะจะแมงป่องทะเลยักษ์เชียวนะ เดี๋ยวกูเห็นอะไรแบบๆมันขึ้นสีแดง มันหมายความว่า ค่าสลบห้าพัน เออเฮีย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 วิ่งไวยังวะ อ้าว ติดบั๊กแล้วมึงอะ รู้จักปะคำว่าบั๊กอะอ้าวยิงไม่โดนอีก ไม่บั๊กเลยไอ้สัตว์ อ๋อยิงขึ้นทีละพัน อ๋อ เอาไม่ติดค่าสลบเหรอ อ๋อ อ๋อมันมันขึ้นสถานะแล้ววะนะ เลื่อนลงรัวๆอ๋อ มันใช้ท่าอะไรวะเมื่อกี้ อ๋อมีรังผึ้งอยู่ น่าใช้ท่าที่ห่างแน่เลย อ๋ออ่ะ ไม่ไม่ยุ่งกูละ หยุดเลยนะมึง
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย มึงมาทำอะไรกู โอ้ทำไมวุ่นวายจังวะ เอ้ย เอาไปไหนแล้ววะแมงป่อง เอาแมงป่องกูหายเอาอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น รู้จักความแม่นน้อยกันไปแล้ว เยี่ยมคงใหม่แล้ว แต่อีกตัวหนึ่งคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เอาหนีแล้วเหรอเฮ้ยไอ้ห่า ไอ้เสือ ไอ้เสือ อย่าทำร้าย เพราะมันไม่ดี โอ้เกือบตายกูจิ้มเกือบตาย <laughs> กูจิ้มเกือบตายเลยไอ้สัตว์ เอาเบอร์รี่กูหมดเหรอน่าจะฝากไว้ตรงนู้นมั้ง ไม่รู้เผื่อไว้ก่อน โอเค กล่อง เออน้องกูมีอยู่ อ๋อพี่แกเอาไอ้ห่าใจแต่เดินโอ๊ยตีดิเออสวยเพื่อน ไปไปดีกว่า เออเออเออ มาละ เยี่ย ตามมาทันปะวิ่งกันช้ามากเลย โอ้ว่าคำอะไรตัวที่บ้านกูเดี๋ยวไอ้ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย คามาลาเอ่อ ไหนเพศวะอ๋อฟีเมลของเราอ่ะ โอ้เมล ได้ลูกแล้ว อยากเข้ามายุ่งที่แท้ก็อยากมีผัวนี่เอง โอเคบอนโตสกอร์ปิโอเน่เนาะ เดี๋ยวเรากูจะเปิดอะไร อ๋อเปิดเพื่อคราฟเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเมื่อกี้ไปจับมาสนุกเกิน <laughs> ลืมมาไอ้พวกนี้เลย ลืมมาทำของ เดี๋ยวค่อยวางเครื่องนี่ดีกว่าเดี๋ยวไว้ต่อใน part หน้าดีกว่านะเดี๋ยว คราฟเป็นเอ่อบอนโตสกอร์ปิโอปะ อ้าว พิมพ์ผิดอ้าวงั้นไม่มีงั้นก็คง craft ในตัวแล้วล่ะถ้าอย่างนี้ นี่ปะ ขาดเหล็กยี่สิบ บอลโอเค อ้าวเมื่อกี้กูใส่อะไรเข้าไป อ๋อไม่ได้ใส่มันพิมพ์ชื่อขึ้น ไปเรามาใส่อ่านให้บอนโตสกอร์ปิโอเน่ก่อน โอ้ค่า status ให้เลือดมาพันโอเค up ไปหมื่นละ stamina speed ทำอะไรได้ หางโอเคเอาหางไปดิ มี cooldown มี cooldown นิดหน่อยสำหรับหาง ว่ายน้ำไวปะ ไม่เชิงว่าว่ายน้ำ คือถ้ากูลงไปจุดที่ลึกแล้วกูจะขึ้นมาไง มันปีนภูเขาได้เปล่า ปีนไม่ได้แปลว่าอยู่ในแค่ในทะเลแล้วล่ะอย่างนี้ คงอยู่ จุดลึกไม่ได้ เอ้ยคงอยู่แบบขึ้นที่เราแบบขึ้นอย่างนี้ไม่ได้วะ บิชาจู่โจมไปพอแล้ว อยู่ได้แค่ในน้ำ ดูจาก การเดินไม่ลอยน้ำแล้วก็ต้องอยู่ในน้ำลึก ถ้าลงไปแล้วก็น่าจะจมแบบโกเลมแน่นอน โอเคฮะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าครับผมสำหรับ เอ่อสำหรับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะการพูดผิดนิดหน่อย